เคยรู้สึกไหมครับว่า เอ๊ะทำไมงานมันยุ่งยุ่งๆจัง ทั้งๆที่ทำเหมือนเดิมทุกวัน บางทีนะครับ ในกระบวนการทำงานของเรา ไม่ว่าจะในโรงงานในออฟฟิศ หรือแม้แต่เรื่องง่ายๆในชีวิตประจำวันเนี่ย มันอาจจะมีไขมันส่วนเกินซ่อนอยู่ก็ได้นะครับ วันนี้แหละ เราจะมาส่องกล้องหาเจ้าไขมันที่ว่านี้กัน นี่แหละครับคำถามสำคัญเลย ลองคิดตามดูนะครับว่าในกระบวนการที่เราทำอยู่ทุกวันเนี่ยมันมีไขมันส่วนเกินแอบซ่อนอยู่บ้างไหมไอสิ่งที่เราทำซ้ำๆจนชิน บางทีมันอาจจะมีความสูญเปล่าที่เราคาดไม่ถึง แฝงอยู่ก็เป็นได้นะครับ โอเคครับ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องอะไรบ้าง ก็จะเริ่มจากศัตรูตัวร้ายของการจัดการ สาม ตัวก่อนเลย แล้วไปดูกันต่อว่าความสูญเปล่า เจ็ด อย่างเนี่ยมันมีอะไรบ้าง จากนั้นมาเทียบกันจะๆระหว่างระบบ Push กับ Pull และสุดท้ายเราจะเริ่มใช้ระบบ Pull ได้ยังไง เอาล่ะครับ มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกเลย ศัตรูของการจัดการ สาม ประการ หรือที่เขาเรียกกันติดปากว่า สามเอ็ม นี่แหละครับ ต้นตอของความไม่มีประสิทธิภาพทั้งหมดเลย ในตารางนี้เราจะเห็นหน้าตาของศัตรูทั้ง สาม ตัวชัดๆ เลยนะครับ ตัวแรกเลยคือมุดะหรือมุดะ พูดง่ายๆก็คือความสูญเปล่าครับ อะไรก็ตามที่ทำแล้วไม่เกิดประโยชน์ ไม่เพิ่มคุณค่า นั่นแหละมุดะ ต่อมาคือมุระหรือมุละ อันนี้คือความไม่สม่ำเสมอ นึกภาพตามนะครับ งานมาไม่เท่ากัน เดี๋ยวก็ล้นมือ เดี๋ยวก็ว่าง นี่แหละเกิดจากมุละ และสุดท้ายมุริหรือมุริ ก็คือการฝืนทำอะไรเกินกำลัง เกินขีดจำกัด ไม่ว่าจะเป็นคนหรือเครื่องจักรก็ตาม แต่รู้ไหมครับ ใน สาม ตัวนี้ ตัวที่เจอบ่อยที่สุด แล้วก็เป็นปัญหาใหญ่ที่สุดเลยเนี่ย ก็คือเจ้ามุดะ หรือความสูญเปล่านี่แหละครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกกันต่อเลย เอาละครับ ถึงเวลามาเปิดโปงกันแล้วว่า ไอ้เจ้ามูดะหรือความสูญเปล่าเนี่ย จริง ๆ แล้วมันมีหน้าตาท่าทางเป็นยังไงบ้าง เราจะมาดูกันครับกับความสูญเปล่า เจ็ด ประการ ตัวแรกเลยนะครับ และอาจจะร้ายกาจที่สุดด้วยซ้ำก็คือการผลิตเกินความจำเป็นครับ มันคือการที่เราผลิตของออกมาเยอะเกินไป เกินกว่าที่ลูกค้าต้องการจริง ๆ หรือบางทีก็ผลิตเร็วเกินไป ซึ่งไอการทำแบบนี้นะครับ มันเป็นเหมือนการเปิดประตูให้ความสูญเปล่าตัวอื่น ตามมาเป็นขบวนเลย ทั้งสต็อกที่บวมขึ้น การขนย้ายที่ไม่จำเป็น โอ้โห เยอะแยะไปหมด เขาถึงบอกว่ามันเป็นเหมือนแม่ของความสูญเปล่าทุกชนิดเลยแหละครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ครั้งสุดท้ายที่เราทำอะไรสักอย่างเผื่อไว้ก่อนเนี่ย คือเมื่อไหร่กัน อาจจะเป็นการทำรายงานเผื่อ การซื้อของมาตุนเผื่อ ไอ้คำว่าเผื่อไว้ก่อนนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นเล็กๆ ของการผลิตเกินความจำเป็นเลย พอเราผลิตเกินความจำเป็นปุ๊บ แน่นอนครับ มันก็เลยนำมาสู่ความสูญเปล่าตัวที่ สอง ทันที นั่นก็คือสินค้าคงคลังหรือ inventory ที่มันกองเต็มไปหมด ไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบ งานที่ค้างอยู่ หรือของที่ผลิตเสร็จแล้วแต่ขายไม่ออก พวกนี้มันไม่ใช่แค่เงินที่จมอยู่นะครับ แต่มันแย่กว่านั้นอีก มันเป็นเหมือนพรมผืนใหญ่เลยที่เราเอาไว้ซุกปัญหาอื่นๆ ไม่ให้ใครเห็น ลองมองไปรอบๆตัวสิครับ มีอะไรบ้างไหมที่กองอยู่บนชั้น หรืออยู่ในสต็อก แล้วยังไม่ได้ต้องใช้ทันทีนะนั่นแหละครับ ชัดเลย สินค้าคงคลังส่วนเกิน มาถึงตัวที่ สาม ครับ ของเสียหรือ defects อันนี้ค่อนข้างจะตรงไปตรงมาเลยเนาะ ก็คือของที่ผลิตออกมาแล้วใช้ไม่ได้ ต้องแก้ใหม่ หรือไม่ก็ต้องโยนทิ้งไปเลย ซึ่งมันไม่ได้แค่เปลืองเงินเปลืองทองนะครับ แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือ ความเชื่อมั่นของลูกค้าที่มันหายไปด้วยนี่สิครับ เคยลองคิดไหมครับว่า ในแต่ละวันแต่ละสัปดาห์เนี่ย เราต้องเสียเวลาและพลังงานไปกับการแก้งานมากขนาดไหน เวลาทั้งหมดนั้นอ่ะจริง ๆ แล้วมันควรจะถูกเอาไปใช้สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ที่มีคุณค่ามากกว่านี้หรือเปล่า ตัวนี้จะซับซ้อนขึ้นมานิดนึงนะครับ เขาเรียกว่ากระบวนการที่ไม่จำเป็น หรือ over processing พูดง่ายๆก็คือ การทำงานเกินเบอร์ครับ เป็นขั้นตอนที่เราเพิ่มเข้าไปเอง คิดว่ามันดี คิดว่ามันเจ๋ง แต่ในความเป็นจริงคือ ลูกค้าไม่ได้ต้องการเลย ไม่ได้ให้ค่ากับมันด้วยซ้ำกลายเป็นว่าเราเสียเวลา เสียแรงไปฟรีๆ แถมยังทำให้งานซับซ้อนขึ้นอีก คำถามนี้น่าสนใจมากเลยครับ ลองกลับไปดูกระบวนการทำงานของเราสิครับ ว่ามันมีขั้นตอนไหนบ้างไหม ที่ถ้าเราลองตัดมันทิ้งไป ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ไม่มีผลเสียอะไรเลย น่าคิดจริง ๆ นะครับ ข้อที่ ห้า การรอคอยครับ โอ้โห อันนี้เป็นความสูญเปล่าแบบเห็นๆเลย คือเวลาที่มันไหลทิ้งไปเฉยๆ โดยที่ไม่มีอะไรคืบหน้าเลย ไม่ว่าจะรอของ รอข้อมูล รอคนอนุมัติ รอเครื่องจักรว่าง การรอทุกชนิดนี่แหละครับ คือเวลาที่ไม่ได้สร้างคุณค่าเลยเลยแม้แต่นิดเดียว แล้วไอ้คอขวดที่ทำให้ทุกอย่างต้องมาหยุดชะงักรอเนี่ย มันอยู่ตรงไหนในกระบวนการของเรากันแน่ การหาเจ้าคอขวดนี้ให้เจอนะครับสำคัญมาก เพราะมันคือจุดเริ่มต้นของการแก้ปัญหาทั้งหมดเลย ต่อไปคือการเคลื่อนไหวที่ไม่จำเป็นครับ อันนี้จะโฟกัสที่คนนะครับ คือการขยับร่างกายของเราเองนี่แหละ ที่มันไม่จำเป็นและไม่สร้างคุณค่าอะไรเพิ่มขึ้นมาเลย อย่างเช่น การต้องเดินไกลๆไปหยิบของ การก้มๆเงยๆ หรือการเอื้อมหยิบของที่จัดวางไม่ดี ทั้งหมดนี้คือความสูญเปล่าครับ แล้วถ้าเราลองจัดโต๊ะทำงานใหม่ จัดแผนผังในออฟฟิศหรือในโรงงานใหม่ล่ะ จะช่วยลดการเดิน ลดเวลาหาของได้ไหม บางทีนะครับ แค่การปรับเปลี่ยนอะไรเล็ก ๆ น้อยๆเนี่ย ก็สามารถสร้างความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างไม่น่าเชื่อเลย และแล้วก็มาถึงตัวสุดท้ายใน เจ็ด บาป เอ้ย เจ็ด ความสูญเปล่าครับ ก็คือการขนย้ายที่ไม่จำเป็นครับผม เมื่อกี้เราพูดถึงการเคลื่อนไหวของคนใช่ไหมครับ แต่อันนี้คือการเคลื่อนย้ายของสิ่งของครับ ไม่ว่าจะเป็นการย้ายสินค้า ย้ายวัตถุดิบ หรือแม้กระทั่งการส่งต่อข้อมูลไปมาหลายทอด เกินความจำเป็น ลองนึกภาพเส้นทางการเดินทางของงานชิ้นหนึ่งสิครับ ตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยมันต้องเดินทางไกลแค่ไหน ผ่านกี่โต๊ะ ผ่านกี่แผนก จำไว้นะครับว่ายิ่งเดินทางไกลเท่าไหร่ โอกาสที่จะเกิดความเสียหาย เกิดความล่าช้า และต้นทุนที่เพิ่มขึ้น มันก็ยิ่งสูงตามไปด้วย โอเค เรารู้จักหน้าค่าตาของเหล่าร้ายทั้ง เจ็ด ไปแล้วนะครับ ทีนี้แหละครับ ถึงเวลาเปิดตัวพระเอกของเรากันบ้าง ทางออกของปัญหานี้ก็คือการเปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนปรัชญาในการทำงานไปเลย ในตารางนี้จะเห็นภาพชัดเจนมาก ๆ เลยครับ ระหว่างระบบผลักกับระบบดึง ระบบผลักหรือ push system ที่เราคุ้นเคยกันเนี่ย มันทำงานโดยการคาดเดาครับ คือเดาว่าลูกค้าจะซื้อเท่าไหร่ แล้วก็ผลิตผลิตผลิตผักออกไปรอ ซึ่งส่วนใหญ่มันก็เลยเกิดของเหลือไงครับ แต่ระบบดึงหรือ pull system เนี่ยกลับกันเลยครับ จะไม่ทำอะไรทั้งนั้นจนกว่าจะมีออเดอร์จริงจากลูกค้าสั่งเข้ามา พอมีคนสั่งปุ๊บ ค่อยดึงงานมาทำนี่แหละครับคือหัวใจของมันเลย มันคือการทำงานตามความต้องการจริง ไม่ใช่การเดา ซึ่งแน่นอนว่ามันช่วยป้องกันความสูญเปล่าทั้ง เจ็ด อย่างที่เราว่ามาได้หมดเลย แล้วถ้าอยากจะเริ่มใช้ระบบดึงบ้างล่ะ ต้องทำยังไง คือต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับ แต่มันคือการเปลี่ยนวัฒนธรรมทั้งองค์กรเลย ซึ่งมันต้องมีพื้นฐาน ห้า อย่างนี้ก่อนครับ หนึ่ง เลย ทุกคนในทีมต้องเข้าใจก่อนว่าความสูญเปล่าคืออะไร สอง. ต้องมีวัฒนธรรมที่ทุกคนช่วยกันแก้ปัญหา สาม. ต้องมีการวัดผลที่ชัดเจน จะได้รู้ว่าดีขึ้นจริงไหม สี่. ต้องจัดสภาพแวดล้อมการทำงานให้เป็นระเบียบตามหลัก ห้าสอและข้อสุดท้ายที่สำคัญมาก ๆ คือพนักงานต้องมีทักษะหลากหลาย สามารถช่วยงานกันได้ครับ ประโยคนี้คือบทสรุปที่ดีที่สุดเลยครับ ระบบดึงตั้งอยู่บนพื้นฐานของความต้องการของลูกค้าจริง ๆ ไม่ใช่การพยากรณ์ มันคือการเปลี่ยนโฟกัสครับ จากการพยายามเดาอนาคตที่ไม่มีใครรู้จริง มาการตอบสนองต่อสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในปัจจุบัน ง่าย ๆ แค่นี้เลย และสุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายให้ไปลองคิดกันดูเล่น ๆ นะครับว่า ถ้าเรามองออกไปนอกโรงงาน นอกออฟฟิศ ในชีวิตประจำวันของเราเองเนี่ย มันมีความสูญเปล่าอะไรซ่อนอยู่บ้างที่เราสามารถกำจัดมันออกไปได้ ไม่ว่าจะเป็นการใช้เวลา การใช้เงิน หรือการใช้พลังงาน ลองเอาแนวคิดนี้ไปปรับใช้กันดูนะครับ แล้วจะพบว่าชีวิตเราอาจจะลีนขึ้นได้อีกเยอะเลย